สวัสดีครับ ผมนายชัชวิทย์ ขวดแก้วนะครับ วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของ Bitonic Sorting นะครับ โดยอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ จะแบ่งได้เป็น 3 step ใหญ่ๆ ก็คือ step ที่1เนี่ย จะทำการแบ่งข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือสลับ แบ่งเป็น น้อยไปมาก มากไปน้อย น้อยไปมาก มากไปน้อยอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ข้อมูลตัวแรกจนถึงข้อมูล ตัวสุดท้ายนะครับ พอไป step ที่2นะครับ ก็จะ ทำการแบ่งข้อมูลเป็น2ฝั่ง ก็คือฝั่งที่เรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็ฝั่งที่เรียงจากมากไปน้อย แล้วก็จะทำการเปรียบเทียบ แล้วก็ ดูในฝั่งของแต่ละตัวเอง ก็คือ ส่วนนี้ก็จะเปรียบเทียบ 2 กับ 9 ก็จะดูว่าอันไหนน้อยกว่า ครับ แล้วก็ 6 กับ 3 ก็จะได้ค่าออกมา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับทำการเปรียบเทียบจาก มากไปน้อย เมื่อทำการเปรียบเทียบแล้วก็จะทำการเปรียบเทียบ ส่วนต่อมาอีกก็คือ จะทำการเปรียบเทียบอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ในฝั่งของตัวเอง จนจะได้ Product ออกมาตามนี้ step ที่ 3 ก็คือหลังจากได้ Product ออกมานะครับ ก็ จะ ทำการเปรียบเทียบอีกทีเนี้ยจะทำการเปรียบเทียบทั้งสองฝั่งแล้วครับว่า ข้ามจากน้อยไปมาก กับฝั่งที่ข้ามจากมากไปน้อยเนี่ยจะทำการสลับกัน สลับจนสุดท้ายนะครับ ได้Product ออกมาก็คือการข้อมูลที่ถูก Sorting เป็นอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ